สาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ส่อง หก นางงามสาวชาวไทย ดำรงตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่ายืนหนึ่งในเวทีของพวกเขานะครับ เป็นตัวแทนของคนไทยไปเวทีโลก ภาคภูมิใจกับสายสะพายไทยแลนด์ ต่างคนต่างสวยในแบบของตนเอง จะมีสาวคนไหนกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คนที่ หก แพรวนิชเรืองทอง สาวชาวใต้ผิวสีน้ำผึ้งในตาคม เจ้าของตำแหน่ง Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขัน Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองโนวิซอน ประเทศโปแลนด์ ซึ่งนางงามที่เคยผ่านเวทีมามากมายคนนี้ ก็พกความสวยและความมั่นใจไปเต็มที่ ตั้งใจทำผลงานอย่างสุดฝีมือในทุกรอบ จนท้ายที่สุดแพรวแพรวนิชก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ คนที่ห้า ลือชนกมีแสง สาวไทยเชื้อสายจีนแซ่แต้ ผู้ดำรงตำแหน่ง Miss International Thailand สองพันยี่สิบสอง พร้อมทั้งเป็นตัวแทนของสาวไทยไปปรากฏบนเวที Miss International สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสาวเทวีก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปชิงมงกุฎได้ครับ หลังรุ่นพี่ของเธออย่างบินสิริธรสามารถคว้ามงอันทรงเกียรตินี้มาครอบครองได้สำเร็จก่อนหน้านี้ คนที่สี่ ชวันพัฒน์คงนิ่ม สาวสวยผู้มากความสามารถ ดีกรี Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวแทนสาวสวยจากประเทศไทยไปขึ้นเวทีโลก Miss Earth สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นที่กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ แม้ว่าสาวสปายจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายได้ ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่รอบนี้เท่านั้นครับ คนที่สาม มานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ นางแบบสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน สามารถคว้ามงกุฎนางสาวไทย ครั้งที่ ห้าสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมกับเป็นตัวเต็งที่หลายคนคาดเอาไว้ เพราะครบเครื่องครบรสซะเหลือเกินครับ ทั้งหน้าตาและความสามารถ พูดภาษาได้ดี ทั้งไทยและอังกฤษ ปฏิภาณไหวพริบยอดเยี่ยมเต็มร้อย ถือว่าเป็นสาวลูกครึ่งคนแรกเลยนะครับ ที่สามารถคว้ามงกุฎเวทีนี้มาครองได้สำเร็จ คนที่สอง แอนนาเสืองามเอี่ยม จากนางงามกองขยะสู่นางงามระดับโลก เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับแบกสายสะพายคำว่า Thailand เป็นตัวแทนของสาวงามจากเมืองไทย ไปเข้าประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งแม้ว่าจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ แต่แอนนาเสือก็ยังได้รับรางวัล The Impact Web Award โดยแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ที่มีการมอบให้สาวงามเป็นปีแรก เป็นรางวัลตอบแทนความมุ่งมั่นของเธอด้วยครับ คนที่หนึ่ง อิงฟ้าวราหะ สาวสวยเจ้าของฉายา อิงฟ้ามหาชน กับท่าเต้นที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล ผู้ครองตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง พ่วงด้วยตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ด้วยความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร มีความน่ารักสวยและเป็นมิตร ร้องเพลงเพราะทำได้แทบทุกอย่างครับ จึงทำให้ใครๆ ต่างก็หลงรักสาวอิงฟ้า มีแฟนคลับคอยติดตามเป็นจำนวนมาก